แบรนด์ที่เรียกได้ว่าผมชอบที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลกเลยนั่นก็คือ Aston Martin นะครับ และตอนนี้ Aston Martin Valhalla ได้เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไฮเปอร์คาร์ที่ผลิต เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันในโลก มันจะเป็นยังไงในเกม Racing Master ครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนะครับ ติดต่องานโปรโมทโฆษณาหรือสนับสนุน FEONYX ได้ที่ onyx dot influencer at gmail dot com ครับ เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX กับผมฟิลคนเดิมด้วยนะครับ หากใครที่อยากจะดูตัวของ Racing Master นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์การเปรียบเทียบรถนะครับ การรีวิวรถใหม่เนี่ย หรือว่าการรีวิวรถเก่าก็ตามสามารถที่จะไปดูได้ที่ Waller Tick เลยนะครับ หรือถ้าสมมติว่าลงช่องนี้แล้ววิวมันดีกว่า ผมก็อาจจะนำมาทำในช่องนี้เป็นหลักนะครับผม เอาละวันนี้เราจะมาพูดกันถึง Aston Martin Valhalla นะครับ เป็นตัวคอนเซปต์ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นรถที่มีดีไซน์สวยงามอีกหนึ่งคันเลยนะครับ เป็นแบรนด์ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยสำหรับ Aston Martin นะครับ มาดูที่ Paper Sheet หรือว่าตัว stat ของเขานะครับ มันจะมีการเร่งความเร็ว ความเร็วสูงสุด การเลี้ยว แล้วก็การ drift มุมแคบนะครับ ซึ่งเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ แต่ก็จะมีการเร่งความเร็วเท่านั้นที่เป็นเกรด B นะครับ นอกจากนั้นก็จะลดหลั่นกันลงมานั่นเองเนาะ การ drift มุมกว้างเนี่ยก็จะทำได้แย่หน่อยนะครับ เอาละการดัดแปลงสมรรถนะนะครับ ผมก็จะทำเป็นสีทองหมดเลย แล้วก็ใช้ สอง สาม สอง สาม สอง นะครับ สลับกันไปอย่างนี้ รถมันจะวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็พุ่งได้ดีขึ้นนั่นเอง การเลี้ยวการโค้งอะไรเงี้ยมันก็จะเสียประสิทธิภาพไปน้อยที่สุดนั่นเองครับ เอาละเดี๋ยวเราไปลองรถกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งการลองรถเนี่ยผมก็จะใช้เป็น อี ซี ยู ห้า เลยนะครับ ใน map ของ Red Bull Ring วงแหวน Fiesta นั่นเองนะครับ ส่วนการปรับแต่งเนี่ยก็จะเป็น สอง สาม สอง สาม สอง เหมือนกับที่ผมได้บอกเมื่อกี้เลยนะครับ การทำความเร็วสูงสุดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นดีขึ้น แล้วก็มันจะเสียการเลี้ยวไปนิดหนึ่งซึ่งไม่ค่อยส่งผลอะไรนะครับ ผมลองมาในสนามแข่งแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะมีคะแนนสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง คะแนนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ โอ้โห ถ้าพูดถึงเรื่องเสียงเนี่ยผมไม่ค่อยถูกใจเสียงมันเท่าไหร่วะ <laughs> เสียงมันดูติ๋มไปอะแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยโอเคหมดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดการใช้ตัวช่วยแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค มาทีแรกก็ชนเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ เรามาลองเพื่อให้ได้รู้ประสิทธิภาพของมันนั่นเองนะฮะ ชนไม่เป็นไรเนาะ โอเค อืม feel การขับของมันเนี่ยคล้ายๆกับ เจ็ดสองศูนย์ เอส แต่มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำกว่าแล้วก็เสถียรกว่านะ ส่วนเรื่องของความเร็วปลายหรือ top speed เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นขนาดนั้น แต่ก็พอสู้กับรถคันอื่นได้อยู่นะครับ อ่าแต่สิ่งที่จะโดดเด่นเลยก็คือการโค้งของรถคันนี้นั่นเอง ในบางจุดเนี่ยมันไม่ต้องกด drift ก็ได้นะครับ เพราะว่าการเลี้ยวการโค้งของเขาเนี่ยมันทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ เช่นโค้งข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลองโค้งให้ดูแบบไม่กด drift นะว่ามันจะโค้งได้ดีขนาดไหนนะครับ ปกติเนี่ยเราจะต้องกด drift ในหลายๆคันใช่ไหมกับโค้งตรงนี้แต่รถคันเนี้ยเนี่ยผมกดโค้งยาวเลย เนี่ยถ้าเป็นหลายคันนะชนกำแพงไปแล้วนะครับแต่รถคันเนี้ย จุดเด่นผมว่าหลักๆเลยอยู่ที่การโค้งของเขานั่นเอง อ่าก็จะได้หนึ่งแปดหกศูนย์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันวาฮาร่าสี่คันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับเอาละครับผมแมตช์ยอดฝีมือ Aston Martin Valhalla Concept ปี สองพันสิบเก้า นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อันดับที่ สองพันหก นะ อี ซี ยู จะเป็น อี ซี ยู ศูนย์ นะถ้า อี ซี ยู หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยหรือว่า ห้า เองก็ตามนะผมว่ามันไม่ค่อยจะแตกต่างจากรถเดิมมากเท่าไหร่แค่เพิ่มอัตราการเร่งขึ้นมาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครชอบเป็นส่วนตัวสามารถที่จะอัพขึ้นได้นะสำหรับรถคันนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับดูว่าแต้มเนี่ยมันจะเพิ่มหรือว่ามันจะลดนะการแบนเนี่ยขออนุญาตแบนเป็น map ใหม่ไปก่อนแล้วกัน มัน ขับค่อนข้างยากนะครับมีทั้งทรายมีทั้งอะไรคือรถไม่ดีนี่หมุนได้ง่ายๆเลยนะ โอเคครับเราได้ศูนย์กลางวงในชิคาโก้นะครับเป็น map default พื้นฐานมากๆดูว่าจะได้ที่เท่าไหร่สำหรับวันนี้ เหมือนรถแข่งไอ้พวกเลอมังเหมือนกันเนาะ <laughs> ไอ้พวก hypercar ของเลอมัง นะครับวันนี้เราได้ออกตัวสีทองนะโอ้โห หลายๆคันนะคือยังเป็น อี ซี ยู หนึ่ง กันอยู่นะครับเพราะว่ามันเปิดได้ผมว่าไม่รู้เด็รถคันนี้มันเปิดได้ยากแปลกๆว่ะ <laughs> การออกตัวเวลาโค้งนะครับก็ค่อนข้างช้านะถ้าเทียบกับหลายๆคันนะครับแต่การโค้งเนี่ย เออวงเลี้ยวมันจะแคบนิดนึงนะครับ รู้สึกได้เลยว่าวงเลี้ยวแคบ การถลายของรถนะครับค่อนข้างที่จะมีน้อยนะการยึดเกาะค่อนข้างดี อัตราการเร่งเนี่ยโอเคเลย โอเคเลี้ยวโอเค อีกหนึ่งรอบนะครับผม อุ้ย ถ้าเป็นมุมข้างหน้ามันมีเสียงเครื่องยนต์อีกเสียงหนึ่งว่ะ เชี่ยเสียงโคตรเท่ มัน ถ้าสมมติว่าใครมีข้อมูลเนี่ยสามารถเอามาเสริมเติมได้นะครับผมมันคล้ายๆกับตัว Valkyrie หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย แล้วก็มันเป็น hypercar ที่มี มอเตอร์ไฟฟ้าเสริมไหมแล้วก็แรงแรงม้าเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่พันกว่าใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไปดูมาผ่านๆนะครับ แต่ในเกมเนี่ยผมว่าทำได้ดีเลยนะแต่ว่า speed อาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นแต่การเลี้ยวเนี่ย โอเคทำได้ดีเลย เอาละครับผมก็ได้ที่หนึ่งไปนะไม่รู้ว่าจะได้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่แต่การผ่านโค้งเนี่ยผมลองมาตั้งแต่แบบ รถมันเข้าแล้วมันทำได้แบบไม่เกินกว่า A เลยคือการที่จะขึ้น S เนี่ยยากมากสำหรับรถคันนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะสำหรับการโค้งรถคันอื่นเนี่ยขึ้น S สบายๆเลยแต่คันนี้ขึ้นยากมากอ่ะก็ได้ไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คะแนนนะครับเป็นสถิติใหม่ของรถคันนี้สำหรับของผมนะครับผมเดี๋ยวยังไงถ้าสมมติว่ามันขึ้น อี ซี ยู สอง สาม หรือว่าสี่แล้วมันรู้สึกไงเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาพูดในคลิปหน้าละกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูสรุปของ Aston Martin Valhalla Concept ปี สองพันสิบเก้า กันเลยครับ เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันสำหรับตัวของ Aston Martin Valhalla กันนะครับมันเป็นรถที่ถามว่า Top Speed จัดขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ได้จัดขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมลองไป test มาแล้วเนี่ย อี ซี ยู ศูนย์นะครับ Top Speed ของมันอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบแปดเพียงเท่านั้นนะครับไม่ถึงสามร้อยซะด้วยซ้ำนะแต่รถคันนี้มันเป็นรถที่โค้งดีนะครับไม่หลุดง่ายนะไม่เสียการควบคุมนั่นเองเวลาที่เราหลุดโค้งหรือว่าโค้งผิดนะครับบางโค้งไม่ต้องกด drift balance ดีรถไม่เหินนะครับเรามักจะเห็นในรถหลายๆคันนะครับเวลาที่เราไปเหินบางจุดเนี่ยยิ่งเป็น map ของโซนะครับ Ford จี ที เนี่ยบางครั้งเนี่ยหลุดไปเลยก็มีนะครับเพราะรถมันเบาเกินนะครับตัวเนี้ยมันไม่เบาแล้วก็ทรงตัวได้ดีนะครับออกตัวเนี่ยอาจจะช้าหน่อยความเร็วสูงสุดน้อยนะครับหรือว่ามาช้ากว่าปกตินะครับแต่เป็นรถที่ขับสนุกนะผมว่าขับสนุกมากนะแต่เสียงเนี่ยกากไปหน่อย <laughs> รู้สึกไม่มีพลังเลยนะครับส่วน อี ซี ยู ห้า นะครับสามารถไปสู้กับพวก McLaren พี วัน Bugatti sf เก้าสิบ ได้แต่ไม่ใช่เรื่องของความเร็วนะครับแต่เป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมการเข้าโค้งแล้วก็การขับนั่นเองก็จะประมาณนี้ครับใครชอบเป็นการส่วนตัวเนี่ยสามารถอัพได้นะแต่ผมว่าถ้าอัพไป อี ซี ยู ห้า เนี่ยผมเอาไปลงคันอื่นดีกว่านะครับอย่างเช่น พี วัน หรือว่าเป็นตัวของ Bugatti นะครับจะคุ้มกว่าถ้าใครจะเก็บเป็นแต้มหอนะแต่ถ้าใครไม่เน้นเก็บแต้มหอชอบรถคันนี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมเพราะมันสวยเพราะมันเท่สามารถที่จะอัพสุดได้ไม่มีใครว่านะครับผมก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเอาไว้เจอกันไม่ว่าจะเป็นช่อง FEONYX หรือว่าช่อง Wallet Tick นะครับใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรสามารถที่จะบอกกันใต้คลิปได้เลยส่วนใครอยากสนับสนุนสนใจเป็นสปอนเซอร์สามารถทักเข้ามาก็ได้ที่ onyx dot influencer at gmail dot com ครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ